โอเคครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนนะครับ พบกันอีกเช่นเคยครับ กับผม NonghXmp เหมือนเดิมนะครับ เราอยู่กันในเกม PokeSaga เซิร์ฟไทยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะมารีวิว Pokemon ธาตุพลังจิตนะครับ หลักๆก็ว่าจะรีวิว Deoxys ร่าง Master นะครับ แต่กลัวมันไม่ครบเซตธาตุพลังจิตเนาะก็เลยจับทาปูเลเล่แล้วก็เซราบีเข้ามานะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เหมารวมเป็นธาตุพลังจิตทั้งหมดเลยละกันนะครับ ID นี้เป็น ID ของคุณเพียวนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่ ให้ ID มารีวิวในครั้งนี้นะครับ เสียงผมอาจจะแปลกๆนิดนึงนะครับ เพราะว่ายังไม่หายเลยนะครับ ป่วยไม่สบาย <laughs> ยังไม่หายเลยนะครับ พูดผิดพูดถูกยังไงก็ต้องขออภัยด้วยเนาะเพราะว่ามันโหลดไม่ค่อยทันนะครับ <laughs> ความรู้สึกจะช้าๆนิดนึงเนาะ โอเค เรามาดูรายละเอียดกันเลยครับ ตัวแรกนะครับ Deoxys Master เนาะก็ค่าพลังต่อสู้โดยรวมอยู่ที่4ล้าน5นะครับ ค่า status ก็ตามนี้เลย นิสัยที่ใช้ก็ใช้เป็นขี้ขลาดหรือว่าโบราณก็ได้นะครับ เพราะว่า Deoxys เนี่ยเป็น Pokemon สาย Special Attack นะครับ ส่วนคุณสมบัติที่ 1 และ 2 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ คุณสมบัติที่ 1 นะครับ ใช้เป็นเพิ่ม damage หรือว่าเพิ่มความเร็วก็ได้นะครับ มี 3 อย่างนี้นะ 1 2 แล้วก็ 3 นะครับ ส่วนคุณสมบัติที่ 2 เนี่ย ใช้เป็นตัวนี้ก็ได้นะครับ เวลาเลือดต่ำกว่า 50%เนี่ย พลังโจมตีจะเพิ่มขึ้น 40%นะครับ หรือไม่ก็เป็นตัวนี้นะ ยกเว้นตัวเองนะครับ ลดความเสียหาย 15%ที่ Pokemon ได้รับนะครับ เวลา Pokemon ฝ่ายเราโดนโจมตีเนี่ย ความเสียหายก็จะลดลง 15%ยกเว้นตัวเองนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับที่แนะนำเนาะ ส่วนค่าความสัมพันธ์นะครับ มีบวกเพิ่ม damage นะ มีบวกเพิ่มความเร็วนะครับ แล้วก็บวกเพิ่มเลือด ส่วนค่าพลังสายฟ้านะครับ ล้างติดครบทุกช่องแล้วนะครับ บวกเพิ่มไป 95 เองนะครับ จริงๆก็ถือว่ายังไม่บวกเพิ่มเลยนะ <laughs> ส่วนค่าความสนิทก็บวกเพิ่ม 94 นะครับ ค่าการฝึกบวกเพิ่ม 25 เนาะ อาวุธที่ใส่ก็ใส่เป็น อาวุธประจำตัวเขานะครับ แต่ว่าเป็นแบบเพิ่มพลังโจมตีนะครับ มันจะมี 3 ฟอร์มเนาะ จะมีฟอร์มเพิ่มพลังโจมตี ฟอร์มเพิ่มความเร็ว แล้วก็เพิ่มพลังป้องกันนะครับ เห็นเพื่อนๆหลายคนถามว่า ฟอร์มไหนดีสุด คือส่วนตัวผมชอบ เพิ่มพลังโจมตีนะครับ หรือไม่ก็เพิ่มความเร็วก็คือ 2 ฟอร์มนี้นะครับ เหมาะสุดละนะครับ สำหรับ Deoxys ร่าง Master เนี่ยให้เพื่อนๆสังเกตนะครับ อาวุธที่ใช้เนาะ คือถ้าเป็นร่างธรรมดามันจะเป็นแบบนี้นะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้เนาะ แต่ถ้าเป็นร่าง Master เนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็คือไอ้ที่เขาใส่อยู่นะครับ เวลาเปลี่ยนร่างแล้วฟอร์มที่ใส่มันจะใช้ไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้ต้องดูให้ดีๆนะ มันจะมีมาให้แลกนะครับ ก็รอดูในกิจกรรมแรกอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค แล้วก็ประดับที่ใส่นะครับ ใส่เป็นเซตประมาณว่า เพิ่มพลังป้องกันนะครับ แล้วก็ เขาเรียกว่าเพิ่มการควบคุมอะนะครับ แบบเพิ่มอัตราฮิตอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ทำให้ skill มีโอกาสโจมตีโดนมากขึ้นนะครับ จริงๆก็ถ้า ให้เหมาะนะครับควรเพิ่มเป็นแบบพวกเซตวอลคิงอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ว่าผมจะไม่เปลี่ยนประดับแล้วกันนะครับ เพราะว่าประดับที่ใส่อยู่ก็ดีอยู่แล้วนะครับ มารีวิว skill ให้ดูเฉยๆเนาะ ในส่วนของ skill ที่ใช้เนี่ย ก็ ultimate นะครับเป็นความเสียหายธาตุพลังจิตเนาะ skill ที่ 3 ก็เป็นความเสียหายธาตุพลังจิตนะครับ ส่วน skill ที่ 2 ก็เป็นธาตุพลังจิตเหมือนกันนะแต่ว่าเป็นการเปิด buff ให้กับตัวเองนะครับ เพิ่ม Special Attack 50%นะครับ แล้วก็ Special Def 30%เนาะให้กับตัวเองนะครับ ส่วน skill ที่1เนี่ยเป็นความเสียหายธาตุไฟฟ้านะครับ แล้วก็ skill ติดตัวนะครับ เมื่อมี Deoxys เนาะ จะเพิ่มโอกาสการติดครินะครับ มีเพิ่มพลังโจมตีด้วยนะครับ มีผล 5 turn สะสมได้ 5 ครั้ง เมื่อต่อสู้เพิ่ม 3% Special Attack Speed นะครับ Special Def Def ด้วยนะครับให้กับตัวเองเนาะ Passive Skill ต่างๆ ก็ไปกดอ่านดูได้เลยนะครับ ผมจะไม่ค่อยพูดละกันเนาะ เพราะว่าเสียงผมไม่มีนะครับ พูดไปนี่บอกตรงๆว่าเหนื่อยมากเลย <laughs> คือมันต้องแบบปกติเวลาเราพูดเราต้องเปล่งเสียงอยู่แล้วใช่ไหม นี่คือผมพูดตอนไม่สบายเนี่ย ผมต้องเปล่งเสียงออกประมาณ3ถึง4เท่านะครับ พูดมาแค่นี้ก็เหนื่อยมากแล้วนะครับ <laughs> เหนื่อยจริงๆเนาะ โอเคประมาณนี้นะครับสำหรับ Deoxys ส่วนทาปูเลเล่กับเซอร์บีเนี่ยรบกวนไปอ่านดูละกันนะครับ เพื่อนๆสามารถกดอ่านดูได้เนาะเพราะว่าเซิร์ฟไทยมันก็มีให้อ่านอยู่แล้วนะครับ กดอ่านดูได้เลยนะครับ ไม่เข้าใจตรงไหนก็เม้นถามเนาะ ก็เดี๋ยวผมพูดคร่าวๆแล้วกันนะครับสำหรับทาปูเลเล่เนี่ยนิสัยที่ใช้เป็นขี้ขลาดหรือว่าโบราณนะครับ เพราะว่าตัวทาปูเลเล่เนี่ยเป็นสาย special attack เนาะค่า status ก็ตามนี้เลยนะครับ คุณสมบัติที่แนะนำนะครับ ก็มีเป็นเพิ่มความเร็วนะครับ เพราะว่าเน้นเปิด buff ให้กับตัวเองแล้วก็เพื่อนร่วมทีมเนาะ โอเคแล้วก็ skill เนี่ย จริงๆก็อ่านดูได้นะครับตามที่ผมบอกเนาะการเรียน skill อ๋อลืมบอกไปนะครับ Deoxys การเรียน skill ของ Deoxys นะครับก็จะมีเพิ่มความเร็วเนาะเพิ่มเลือดนะครับเพิ่มเกราะป้องกันการโจมตีเพิ่มอัตราการฟื้นฟูเลือดนะครับ มีเพิ่ม damage นะครับเพิ่มอัตราการติดครินะครับ เลเล่ล่ะเดี๋ยวเรามาดูเลเล่กันเลเล่ก็ประมาณนี้นะครับ เซราบีก็ประมาณนี้นะครับนิสัยที่ใช้ก็ใช้เป็นขี้ขลาดน่าจะเหมาะสุดแล้วนะครับสำหรับเซราบีหรือว่าเป็นโบราณก็ได้แต่ว่าเซราบีมันไม่ใช่สายโจมตีไงมันเป็นสาย buff นะครับ คุณสมบัติก็ใช้เป็นเพิ่มความเร็วดีที่สุดแล้วนะเพราะว่าเปิด buff ให้กับตัวเองแล้วก็เพื่อนร่วมทีมเนาะ skill ก็อ่านดูได้เลยนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับส่วนตัวช่วยเหลือก็ใช้เป็น ซีกาดนะครับร่าง master พลังบริเวณใช้เป็นสีส้มนะครับ จริงๆว่าจะรีวิวแค่ Deoxys แต่กลัวมันไม่ครบทีมพลังจิตไง <laughs> ก็เลยจับมาเลยนะครับ พูดผิดพูดถูกเงี้ยก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่ามันเป็นแบบงื้องักงักอ่ะภาษาบ้านผม <laughs> เคยฟังเพลงปะนะครับ เพลงงื้องักของพี่ปอยฝ้ายนะ <laughs> โอเค เปิด buff ไปนะครับ รอบแรกเดลซี่เปิด buff ให้กับตัวเองนะครับ แล้วก็ทาปุเล่เล่ก็เปิด buff ให้กับตัวเองแล้วก็เพื่อนร่วมทีมนะครับ เพิ่มพลังโจมตีธาตุพลังจิต 100% แล้วก็พลังป้องกันให้กับธาตุพลังจิต 50% นะครับเซราบีก็ใช้เป็น skill ที่2นะครับ เปิด buff ให้กับตัวเอง ลบล้างสถานะผิดปกตินะครับ โอเค กดใช้พลังบริเวณนะครับเซราบีได้ออก skill ครั้งก็ใช้เป็น skill ที่1นะเพิ่ม damage ไป Deoxys ก็ใช้เป็น skill ที่3นะทำพลังจิต อีกครั้งนะครับ แรงป่ะ โอ้โห แรงนะครับ ทีเดียวตายเลย <laughs> โอเค ซีการ์ดออกมายิงลำแสงเลเซอร์นะครับ คลิปนี้เอาสัก 15 นาทีนะครับ ผมอาจจะพูดไม่ไหวนะ <laughs> แค่นี้ก็เหนื่อยมากแล้วนะครับ ต้องขอไปด้วยเนาะ ช่วงนี้ไม่สบายนะครับ ก็เลย แบบลงคลิปไม่ค่อยพูดนะครับ หรือว่าพูดน้อยนิดนึงนะครับ โอเค ใช้เป็น skill ที่3โอ้ยแรงมากนะครับเซราบีก็โอเคปิดฉากด้วย skill ที่1นะครับธาตุ fairy เนาะ แล้วก็เป็น skill ที่3นะธาตุพลังจิตโอเค อีกครั้งนะครับ เล่เล่เนี่ย ต้องบอกกันเลยว่า buff skill ที่2เขานะครับ มันมีโอกาสเนาะ มีโอกาสทำให้ตัวเขาเองหรือว่าเพื่อนร่วมทีมเนี่ยสามารถออก skill ได้อีกครั้งนะครับ ติดต่อกันด้วยนะครับ ถือว่าเป็นอะไรที่ขี้โกงมากๆนะครับ ถ้ามันติดนะ มันมีโอกาสเฉยๆนะครับ ไม่ได้ติด 100% นะครับ มันมีเปอร์เซ็นต์บอกอยู่นะครับ โอเค ก็เปิด buff ไปนะครับ เหมือนเดิมนะครับ เปิด buff รัวๆเลย <laughs> ระวังโดนอะไรนะ มันชื่ออะไรนะมาชาโดดูด buff นะ เนี่ยดูดไปละ พูดไม่ทันขาดคำเลย <laughs> อุ้ย พลังจิตเราจะแพ้ผีนะครับ เราจะโดนผีไปแรงมาก อุ้ย โดนไปแรงจริงนะครับ โอเค กดพลังบริเวณไปนะครับ แล้วก็ใช้เป็น skill ที่1นะธาตุไฟฟ้าบบโอ้โหตายเลยนะครับ แรงมาก กดพลัง master ครับ ultimate ใส่ กิราติน่านะครับ <laughs> กิราติน่าตายไปเลยนะครับ แรงมาก โอเค กดใช้ตัวช่วยเหลือนะครับซีการ์ดออกมายิงลำแสงเลเซอร์เนาะ แล้วก็ปิดฉากด้วย ultimate นะ ไม่รู้ตายหรือเปล่า โอ้โห ไม่เหลือนะครับ แรงจริงนะครับ ก็อย่างที่ผมได้เคยแจ้งไปในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ก็ตั้งแต่ คลิปที่แล้วเนาะ ก็คือตั้งแต่ต่อไปนี้แหละนะครับ ผมจะขออนุญาตลงคลิปเฉพาะวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ 3 วันเนาะ ก็คืออาทิตย์ละ 3 วันนะครับ โดยปกติผมจะลงจันทร์พุธศุกร์เสาร์นะครับ เนื่องจากว่าผมต้องปรับการอัดคลิปหรือว่าการลงคลิปให้ตรงกับเวลาที่ผมทำงานนะครับ เพราะว่าผมทำงานประจำเป็นหลักไงเนาะ มันก็เลยไม่ค่อยว่างนะครับ อันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ แต่ก็ไม่หนีหายไปไหนแน่นอนนะครับ อยู่ด้วยกันนานๆเด้อ <laughs> แค่ปรับเปลี่ยน เวลาในการลงคลิปเฉยๆนะครับ โอเคเปิด buff ไปนะครับอุ้ยเซเลบีโดนไปแรงนะครับกดพลังบริเวณหน่อยนะครับ แล้วก็ใช้เป็น skill ที่1นะธาตุไฟฟ้า skill ที่1ครับธาตุ Fairy เนาะ skill ที่3ครับธาตุพลังจิตโอ้โหมีหลบหลีกด้วยนะครับ กดใช้ตัวช่วยเหลือนะครับซีการ์ดออกมายิงลำแสงเลเซอร์เนาะลบ debuff เขาด้วยนะครับ เซเลบีก็ใช้เป็น skill ที่1นะครับเปิด buff ให้กับเพื่อน โอเค Deoxys นี้ใช้เป็น skill ที่1นะธาตุไฟฟ้า หูยเกือบตายน้ำแรงมากทำเล่นไป <laughs> ตัวช่วยเหลือนี้ยังติด bug อยู่นะไม่รู้ว่าจะล้างหายตอนไหนนะ โอเคใช้เป็น skill ที่1นะธาตุไฟฟ้าโอ้โหยักษ์เขียวเกือบตายนะครับกด ultimate ครับเซเลบี ล้าง buff ให้เพื่อนแล้วก็กางโล่ให้เพื่อนกับตัวเองด้วยนะครับ เป็นอะไรที่ขี้โกงอยู่นะเซเลบีมีร่าง master นะครับแต่ว่าทับปุเลเล่เนี่ยไม่มีนะครับร่าง master เสียดายมากนะครับโอเคกดใช้ตัวช่วยเหลือนะครับออกมายิงลำแสงเลเซอร์นะ กดเปิด buff อีกครั้งนะครับ เพิ่ม damage หน่อยนะครับแล้วก็เพิ่มพลังป้องกันนะครับ โอเค ultimate ไปเลย โอ้โห ยักษ์เขียวตายไปเลยนะครับแรงมาก ใช้เป็น skill ที่1นะธาตุไฟฟ้าใส่โฮนะครับ ยังไม่ตายนะเขาถึกอยู่นะครับ ค่าพลังก็เท่าๆกันนะอุ้ยเซเลบีเราตายไปแล้วนะครับ ทาปูเลเล่ครับ ultimate ใส่เลโคซ่านะครับโอ้ยโดนไปแรงอยู่นะครับถ้าไม่มีเกราะนี่อาจจะตายได้เลยนะครับใช้ skill ที่1นะครับธาตุไฟฟ้า อ้าวเมาส์หาย <laughs> กดใช้ตัวช่วยเหลือนะครับ เปิด buff ก่อนนะครับโดยใช้ skill ที่2นะครับแค่ กับตัวเองนะครับเปิด buff ได้แค่กับตัวเอง ไม่ได้ให้เพื่อนด้วยนะครับสำหรับ Deoxys นะ โอเคใช้เป็น skill ที่1นะครับธาตุ Fairy เนาะ แล้วก็ skill ที่3นะธาตุพลังจิตบ่มโอ้โห แรงอยู่นะครับ ถ้าไม่ติดว่ามีเกราะนี้ตายไปแล้วนะโฮเมื่อกี้นี้ โอเคกดใช้ตานะครับ พบไป กดพลัง master นะครับ ultimate ไปเลย บ่ม โหตายไปเลยนะครับแรงมาก ultimate อีกครั้งนะครับตายหรือเปล่าโอ้โหไม่เหลือนะครับแรงมากนะครับสำหรับ Deoxys ร่าง master นะครับ เห็น มีคนขอมานานแล้วนะครับแต่พอดีผมไม่มีตัวนะครับแต่ก็ต้องขอขอบคุณคุณเพียวมากเลยนะครับที่ให้ ID มารีวิวในครั้งนี้นะครับ จริงๆก็พยายามตามหาอยู่นะสำหรับคนที่มี Pokemon ตามที่ผมต้องการเนาะ <laughs> แต่จริงๆมันก็หายากนะครับ เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยเล่นแบบจัดทีมคล้ายๆกันหมดเลยนะครับ ไม่ค่อยจะมีคนที่เล่นแหวกแนวนะ เพราะว่ามันเสียดายของนะครับแล้วก็มันโหดช้าเนาะคนส่วนมากก็เลยยังไงล่ะแบบพยายามทำให้เหมือนกันหมดนะครับโอเคนี่ก็ต่อสู้ซ้ำอีกครั้งนะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวเราวนรอบอีกหนึ่งรอบนะครับ ก็มารีวิว skill ให้ดูเฉยนะครับ แล้วก็ความแรงของตัว Pokemon นะครับ โอเค ใช้เป็น skill ที่3นะครับทำพลังจิต พูดไปนี้เสียงแหบไปนะครับ เจ็บคอมากเลย <laughs> โอเค ใช้เป็น skill ที่3นะครับ แล้วก็กดตัวช่วยเหลือนะครับ ผมนี่ต้องพูดไปกินน้ำไปนะเนี่ย <laughs> ใช้เป็น skill ที่1นะครับธาตุ Fairy แล้วก็ skill ที่3นะธาตุพลังจิต โอ้ยตายเลยนะครับแรงมาก โอเค ปิดฉากด้วย skill ที่3นะธาตุพลังจิต โอ้โหนึกว่าจะรอดนะ แต่ก็ไม่รอดนะครับ ได้อยู่ได้อยู่ คลิปนี้ก็ขอสักประมาณ 15-16 นาทีนะครับ ผมพูดไม่ไหวไม่ใช่แล้วหรอก <laughs> แค่นี้ก็เหนื่อยมากแล้วนะครับ แล้วก็เจ็บคอด้วย คือยังไม่หายนะครับ สบายแบบเป็นไข้ไม่สบายยังไม่หายเลย อันนี้แบบฝืนมากๆเลยนะครับ ฝืนตัวเอง โคตรจะฝืนเลยนะครับ <laughs> กลัวไม่มีคลิปให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ โอเค เปิด buff ไปนะครับ อีกครั้งนะครับ อีกครั้ง ย้ำๆย้ำๆโอ้โห นี่ธาตุไฟฟ้าครบเซตเลยนะครับเนี่ย ขาดแค่โซกะไม่ใช่ ไม่ใช่โซกะเรโอดิ ขาดแค่ ทัปปุโคโค่เนาะ แล้วก็ มันชื่อว่าอะไรลืมชื่อ เซราโอล่าที่เป็นร่าง master นะครับ ไม่งั้นนี้เขาได้ออก skill 2-3 ครั้งแล้วนะครับ โหดมาก ขี้โกงมากนะ <laughs> โอเค ใช้เป็น skill ที่3นะครับ โอ้โห ตายเลยนะครับ แรงมากนะ Deoxys นี่ขนาดยังอัดของไม่เยอะนะครับ ใส่ของนิดเดียวเองนะครับ ถ้าใส่ของเยอะกว่านี้ผมบอกได้เลยครับ โคตรจะแรงนะครับ ส่วน skill ที่1ที่เป็นธาตุ Fairy ของทัปปุเลเล่เนี่ย มันนับจากเลือดนะครับ นับจากเลือด โอเค ใช้เป็น skill ที่3นะครับ โห แรงมากเลยนะ กดพลัง master ครับ ultimate ไปเลย บุ่ม <laughs> หายเลยนะครับ แรงมาก แรงมาก โอเค ก็เดี๋ยวต่อสู้อีก3ครั้งเนาะ จริงๆเขาก็ไม่ได้ถูกลืมนะสำหรับเดออกซี่ร่าง master นะครับเขาก็ไม่ได้ถูกลืมเพียงแค่ว่ามันมีตัวอื่นที่แบบ ยังไงล่ะ ใช้ประโยชน์ได้เยอะกว่านะครับ ก็เลยพากันไปปั้นตัวอื่นซะหมดนะครับ จริงๆเขาก็มีประโยชน์เยอะเนาะแล้วก็โหดด้วยนะครับ แต่ว่าไม่ค่อยเป็นที่นิยมกันในช่วงนี้นะครับ ก็คือในตอนนี้แหละ <laughs> ไม่ใช่ว่าในช่วงนี้คือในตอนนี้แหละนะครับ ไม่ค่อยเป็นที่นิยมสักเท่าไหร่เนาะ โอเค เปิด buff ไป เดี๋ยวเราก็โดนดูด buff อีกนะครับเห็นไหม <laughs> จริงๆไม่ต้องใช้เป็นสระบีก็ได้นะ ใช้เป็นหนูเหลืองก็ได้นะครับ พลังจิตเราจะแพ้ธาตุผีนะครับ โอ้โหโดน skill รัวๆเลยโอ้โห โอ้โหมาชาโด <laughs> มาชาโดนี้มันดูด buff ของเราไปนะครับที่ทับปุ่นเล่ๆเปิด buff ไปเนาะโอเคไม่เป็นไรนะครับกับพลัง master ครับ ultimate ใส่ดิสโกเทคนะครับไฟผี เซิร์ฟอังกฤษผมมีนะเดี๋ยวผมรีวิวให้อีกครั้งหนึ่งนะครับที่จริงเคยรีวิวไปแล้วนะครับ โอเค ultimate ใส่ มาชาโดนะครับอุ้ยเกือบตายนะครับแรงมาก skill ที่3ย้ำไปอีกครั้งนะครับไม่น่าจะเหลือเราก็เกือบตายนะครับ โดนมาชาโด โซโล่นะครับเมื่อกี้นี้ skill แรงมาก ดูด buff เราไปยิ่งแรงนะครับ พลังจิตเราแพ้ธาตุผีนะต้องระวังไว้นะครับ โอเคใช้เป็น skill ที่3นะครับทำพลังจิตอุ้ยไม่ค่อยจะมีผลสักเท่าไหร่เลย <laughs> กดใช้ตานะครับ พับ ultimate ไปเลยตายหรือเปล่าไม่น่าจะเหลือนะผมว่า <laughs> แรงขนาดนี้นะครับ โอเค16นาทีแล้วเหลืออีก2ครั้งนะครับ เหลือการต่อสู้อีก2ครั้ง โอเคมาที่10ล้านเท่ากันนะ ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆด้วยนะครับที่ติดตามรับชมช่อง NonghXmp มานะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ติดตามเนาะก็รบกวนกดติดตามให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆแล้วก็ต่อไปนะครับ พูดผิดพูดถูกยังไงก็ต้องขออภัยด้วยเด้อ <laughs> โดยปกติก็พูดผิดอยู่แล้วนะครับยิ่งมาไม่สบายอย่างนี้ยิ่งพูดผิดเข้าไปใหญ่นะครับ <laughs> skill ที่1นะครับธาตุไฟฟ้า โอเคแล้วก็ skill ที่1ครับธาตุ fairy อุ้ยแรงอยู่นะ กดใช้ตัวช่วยเหลือก่อนนะครับ ซีการ์ดออกมายิงลำแสงเลเซอร์นะครับ ลำแสงเลเซอร์นี้ สามารถลบล้าง buff ของศัตรูได้นะครับโอเคใช้เป็น skill ที่1นะครับ ธาตุไฟฟ้าย้ำไปครั้ง เราไม่ติดมึนอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเซอร์บีเปิด buff ให้เราแล้วนะครับ โอ้ยเซอร์บีจะตายเอานะครับแบบนี้ ใช้เป็น skill ที่3นะครับใส่ยักษ์เขียวเนาะ เปิด buff ไปนะครับ เซอร์บีก็เปิด buff ให้เพื่อนนะครับ เซอร์บีก็มีร่าง master เนาะ ก็ถ้าใครเศษชีพเหลือก็อย่าลืมไปทำนะครับเพราะว่าเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆนะครับสำหรับเซอร์บีร่าง master เป็นตัว support ที่ ดีตัวหนึ่งเลยนะครับสำหรับเกมนี้เกมนี้เนาะ ultimate ใส่เลโกซ่านะครับยังไม่ตายนะยังทนอยู่ กดใช้ตัวช่วยเหลือนะครับ ยิงออกมายิงลำแสงเลเซอร์อีกครั้ง skill ที่3ไปทำพลังจิตนะครับ โอเคใช้เป็น skill ที่1นะครับใส่เลโคซ่าเลโคซ่าตายไปแล้วนะครับเปิด buff ไป โอเคเราจะโดนโฮโอ skill ที่1ใส่หรือเปล่าเนี่ย <laughs> เกือบตายนะแต่ว่ายังรอดอยู่นะ กด ultimate ใส่ ยักษ์เขียวนะครับสำหรับเลเล่ โอ้โหเกือบตายนะยิงลำแสงเลเซอร์ก็น่าจะตายอยู่นะครับไม่น่ารอดอุ้ยยังไม่ตายนะอีกนิดนึง ปิดฉากด้วย skill ที่1นะครับธาตุ fairy เนาะ แล้วก็ใช้เป็น skill ที่3นะครับธาตุพลังจิต ultimate ไปเลย ล้าง debuff ให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับ แล้วก็ใช้ skill ที่1นะครับ skill ที่ 1 ของเซราบีเนี่ยจะเพิ่ม damage นะครับทั้งสาย Attack แล้วก็ Special Attack 20%เนาะแต่ไม่แน่ใจว่าถ้าเปลี่ยนเป็นร่าง Master เนี่ยเพิ่มเยอะขนาดไหนนะครับ เพื่อนๆต้องลองไปทำดูนะครับ จริงๆก็เวลาผมรีวิวเนี่ยผมไม่ค่อยรีวิวตัว support เลยนะ <laughs> จะเน้นรีวิวไปทาง damage แล้วก็ สายรับ damage นะครับ แต่ก็อยากทำคลิปรีวิวพวกสาย support อยู่นะ เพราะว่าเขาก็มีประโยชน์อยู่เหมือนกันนะครับ มีประโยชน์มากเลยแหละนะครับสำหรับสาย support แล้วก็สายรับ damage นะครับ ถ้าไม่มี 2 ประเภทเนี้ย มันก็ คือในยามฉุกเฉินนะครับ มันก็ไม่ทำให้เราชนะนะครับ ถ้าเวลามีตัว support ดีๆนะครับ มันก็จะทำให้เราชนะเขาได้ง่ายขึ้นเนาะ โอเค ultimate ไปเลย จริงๆว่าจะพูด 15 นาทีเนี่ย กลายเป็นจะ 20 นาทีซะงั้น <laughs> โอเค ใช้เป็น skill ที่ 3 นะครับทำพลังจิต เปิด buff ไป กดใช้ตัวช่วยเหลือนะครับซีกาน่าจะเป็นพระเอกนะเนี่ย เห็นไหมซีกาเป็นพระเอกนะครับ โอเค เหลือการต่อสู้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็น่าจะเป็นครั้งสุดท้ายแล้ว โอเค อยู่ที่7.6 ล้านนะครับ ก็ ID คุณเพียวเนี่ยผมจะรีวิวประมาณ 3 คลิปนะครับ ก็คลิปนี้เป็นคลิปแรกเนาะธาตุพลังจิตเดออกซี่นะครับ แล้วก็คลิปที่ 2 นี้คิดว่าน่าจะเป็นเอนเต้นะครับเอนเต้อีกร่างหนึ่งนะ เป็นร่างผีไฟนะครับ ผีไฟ ถ้าเปลี่ยนเป็นร่าง master นี้บอกได้เลยว่าโหดมากนะครับ เอายืนคู่กับทีมผีนะครับ ยืนคู่กับกิลาติน่า ใช้เป็น skill ที่ 3 นะธาตุพลังจิตอีกครั้งนะครับ โอ้โหเกือบตายนะครับแรงมากใช้เป็น skill ที่ 1 นะครับธาตุไฟฟ้า ตายเพราะธาตุไฟฟ้าตัวเองนะครับ กดใช้ตัวช่วยเหลือนะครับซีการ์ดออกมายิงลำแสงเลเซอร์เนาะ ลบล้าง buff ของฝ่ายศัตรูนะครับ กดพลังบริเวณแล้วก็กดใช้ skill ที่ 1 นะครับ ใช้เป็น skill ที่ 1 นะครับสำหรับเลเล่เนาะธาตุ fairy ultimate ไปเลย บ่ม <laughs> เปิด buff อีกครั้งนะครับ ได้เฉพาะตัวเองนะครับสำหรับ buff ของเดลซี่เนาะ ถ้าถามว่าฟอร์มไหนดีครับพี่ จริงๆ ผมมองว่ามันดีทุกฟอร์มนะครับสำหรับเดลซี่นะ ไม่ว่าจะเป็นฟอร์ม เพิ่มพลังโจมตีเพิ่มความเร็วหรือว่าเพิ่มพลังป้องกันนะครับ แต่ที่นิยมใช้กันก็คือฟอร์มโจมตีกับความเร็วนะครับ แต่โดยส่วนตัวผมจะชอบความเร็วมากกว่านะครับ เพราะว่าผมชอบอะไรที่มันเร็วๆนะครับ หรือไม่ก็มาเป็นฟอร์มป้องกันเนาะ ฟอร์มพลังโจมตีเนี่ยมันก็ดีนะครับดีมากเลย แต่ว่า คือโดย passive skill เขาก็เพิ่มพลังโจมตีอยู่แล้ว บวกกับถ้ายืนคู่กับ Pokemon ที่ คอย buff ให้กับพลัง ให้กับการโจมตีอ่ะให้กับพลังในทีมอ่ะมันก็ดีอยู่แล้วนะครับ ก็เลยเน้นไปที่ความเร็วหรือว่าพลังป้องกันซะมากกว่า จะได้ป้องกันเพื่อนด้วย แล้วก็เพิ่มความเร็วให้กับตัวเองก็คือจะได้มีโอกาสโจมตีคนอื่นเขามากขึ้นด้วยนะครับ ประมาณนี้ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง NonghXmp ด้วยนะครับ เพื่อที่ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆๆแล้วก็ต่อๆไปนะครับ ส่วนเพื่อนๆคนไหนนะครับอยากได้ข้อมูลหรือว่าความรู้ในส่วนไหนเนาะก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิป YouTube หรือว่าใต้โพสต์ Facebook ที่ผมได้แชร์เข้าไปในกลุ่มนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปบอกเล่าแล้วก็รีวิวให้กับเพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้เด้ออาจจะพูดผิดพูดถูกยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ <laughs> โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ